Audio Jungle. Audio Jungle.
ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งห้าห้า ถนนภิรมย์ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่ สี่ ไร่ สอง งาน สิบ ตารางวา เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ข้อมูลนักเรียนสายชั้นปฐมวัย มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ข้อมูลบุคลากรทางการศึกษาระดับชั้นปฐมวัย คุณครูประจำการจำนวน สิบ คน และครูพี่เลี้ยงจำนวน แปด คน รูปแบบการจัดการเรียนการสอนเด็กปฐมวัยของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ใช้รูปแบบในการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพเด็กระดับปฐมวัย ในรูปแบบ แอล พี เอส แอล Model ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ จัดประสบการณ์ตามกิจกรรมหกกิจกรรมหลัก หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายตามจังหวะอย่างอิสระ โดยใช้เสียงเพลง คำคล้องจอง เครื่องเคาะจังหวะ และอุปกรณ์อื่นๆ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ ฝึกการทำงาน และอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ เช่น กิจกรรมการสนทนา อภิปราย การเล่านิทาน การสาธิต การทดลองปฏิบัติ และการศึกษานอกสถานที่ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการ โดยใช้ศิลปะ เช่น การวาดภาพระบายสี การปั้น การแกะ ตัดปะ การพิมพ์ภาพ สี่ กิจกรรมเสรีเล่นตามศูนย์ กิจกรรมเสรีเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กเล่นอิสระตามศูนย์การเรียนรู้ที่จัดไว้ภายในศูนย์เด็กเล่น เช่น ศูนย์บล็อก ศูนย์หนังสือ ศูนย์ร้านค้า ศูนย์บ้าน เป็นต้น ศูนย์ต่างๆเหล่านี้เด็กมีโอกาสเลือกเล่นอย่างเสรี ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้มีโอกาสออกไปนอกห้องเรียน เพื่อออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกาย และแสดงออกอย่างอิสระ หก เกมการศึกษา เป็นเกมการเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา มีกฎเกณฑ์กติกาง่ายๆ สามารถเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นกลุ่มได้ เจ็ด การจัดกิจกรรมบูรณาการสอดแทรกโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ในหน่วยการเรียนรู้ เช่น หน่วยตัวเรา หน่วยฝน หน่วยน้ำ หน่วยพลังงาน Project Science และจัดประสบการณ์ Project Approach ปีการศึกษาปีละหนึ่งเรื่อง โดยกระบวนการสืบเสาะ หก ขั้นตอน แปด จัดกิจกรรมบูรณาการสอดแทรกทักษะ อี เอฟ ในทุกกิจกรรม หก กิจกรรมหลัก เพื่อปลูกฝังให้เด็กมีทักษะชีวิตที่ดี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เก้า จัดกิจกรรมสอดแทรกกับแนวคิดของ ไฮสโก ในกิจกรรมเล่นตามมุม เป็นการจัดกิจกรรมที่เน้นการเรียนรู้แบบลงมือทำผ่านมุมเล่นที่หลากหลาย สิบ จัดกิจกรรมบูรณาการสอดแทรกทักษะคณิตศาสตร์เบื้องต้น สามารถจัดกิจกรรมบูรณาการได้ทั้งหมด โดยครูใช้สื่อที่อยู่ใกล้ตัวเด็กและเด็กคุ้นเคย เช่น ไม้บล็อก แปรงสีฟัน แก้วน้ำเด็ก ในการเชื่อมโยงให้เด็กสามารถคิดและสังเกตสิ่งต่างๆ เหมือนหรือต่างกัน ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์มีกระบวนการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ในการจัดประสบการณ์ให้กับเด็ก มีการเรียนที่หลากหลายรูปแบบ ออนไลน์ ผ่านทางการเรียนรู้ Google Meet On Demand และ On Hand กิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็กนอกห้องเรียน กิจกรรมเบรนยิม กิจกรรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ ส่งเสริมทักษะการสื่อสาร กิจกรรมนิทานสุขหรรษา ส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา วิธีการส่งเสริมและพัฒนาครู หนึ่ง ครูผู้สอนระดับปฐมวัย มีการ พี แอล ซี เดือนละสองครั้ง สอง ส่งเสริมครูเข้ารับการอบรมทางออนไลน์ เกี่ยวกับหลักสูตรการปฐมวัย เทคนิควิธีการสอน การผลิตสื่อสำหรับเด็ก สาม ส่งเสริมให้ครูเข้าชมรมปฐมวัย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สี่ สร้างเครือข่ายพ่อแม่ ผู้ปกครองเด็กปฐมวัย ห้า จัดทำวิจัยในชั้นเรียนปีละหนึ่งเรื่อง หก การนิเทศภายในชั้นเรียนแบบเพื่อนช่วยเพื่อน เจ็ด สนับสนุนครูเข้าร่วมการส่งผลงานดีเด่นในระดับต่างๆ แปด การเข้ารับอบรมทำคลิปการสอนทาง YouTube ผลการพัฒนาครู หนึ่ง ครูผู้สอนจากประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย โดยเน้น Active Learning สอง ครูมีเทคนิคการสอนใช้สื่อที่ใกล้ตัวเด็ก สาม ครูมีศักยภาพในการทำสื่อรูปแบบออนไลน์ ผ่านการเรียนรู้ทาง Google Meet On Demand และ On Hand สี่ ครูใช้วิจัยในชั้นเรียนเป็นฐานในการแก้ปัญหา ห้า โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี